ข้อห้านะคะ x กำลังสี่ลบหกร้อยยี่สิบห้านะคะ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะคะ โดย x กำลังสี่เนี่ยเราเปลี่ยนเป็น x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ลบยี่สิบห้ายกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้หน้านะคะ หน้าของเราก็คือ x กำลังสองนั่นเองนะคะ หลังของเราคือยี่สิบห้านะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะใช้สูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะคะ เท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ อ่ะ ซึ่งตรงนี้หนูจะได้เป็นอะไร นักเรียนก็จะได้เป็น x กำลังสองถูกไหมคะ ก้อนแรกเป็น x กำลังสองลบยี่สิบห้านะคะ กับ x กำลังสองบวกยี่สิบห้านะคะ ต่อมาค่ะ วงเล็บแรกนะคะ เราสามารถทำต่อได้นะคะ เพราะเรามีสูตรผลต่างกำลังสองอีกเหมือนกัน ซึ่ง ยี่สิบห้า ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ ห้ายกกำลังสองนะคะ เปลี่ยนเป็นห้ายกกำลังสองได้ ส่วนก้อนหลังตัวนี้ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะคะ เพราะว่าผลบวกกำลังสองเราไม่มีสูตรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนแค่วงเล็บแรกนะคะ เป็น x ลบห้าคูณ x บวกห้าค่ะ ส่วนวงเล็บหลังเขียนเหมือนเดิมก็คือ x กำลังสองบวกยี่สิบห้านั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อหกค่ะ ข้อหกนะคะ แปดสิบเอ็ด y กำลังสี่ลบหกร้อยยี่สิบห้านะคะ เราก็ทำในทำนองเดียวกันนะคะ ถ้าเจอยกกำลังสี่เนี่ย เราก็แปลงให้อยู่ในรูปกำลังสองนะคะ เราก็จะได้เป็น เก้า y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองค่ะ แปดสิบเอ็ด y กำลังสี่เปลี่ยนเป็น เก้า y กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ลบด้วย ยี่สิบห้ายกกำลังสองค่ะ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ใช้สูตรเหมือนเดิมค่ะ หน้าของเรานะคะ ก็คือ เก้า y กำลังสอง หลังเราคือ ยี่สิบห้า นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้เป็น เก้า y กำลังสองลบยี่สิบห้า คูณกับ เก้า y กำลังสองบวกยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ก้อนหลังทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก้อนหน้าค่ะ ก้อนหน้าเราเปลี่ยนได้ถูกไหมคะ ก้อนหน้าเราเปลี่ยนได้ เก้า y กำลังสอง เราสามารถจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองได้เป็นอะไรคะ สาม y ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ลบด้วยนะคะ ยี่สิบห้า แปลงเป็น ห้า ยกกำลังสองนะคะ คูณกับก้อนหลังค่ะ เก้า y กำลังสองบวกยี่สิบห้า เหมือนเดิมค่ะ วงเล็บแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนโดยใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้ค่ะ เป็น สาม y ลบห้า คูณกับ สาม y บวกห้า นะคะ แล้วก็คูณวงเล็บหลังก็คือ เก้า y กำลังสองบวกยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ด หนึ่งแสนหกหมื่น x กำลังสี่ลบหนึ่งหมื่นนะคะ ข้อนี้เราก็จะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปกำลังสองนะคะ หรือผลต่างกำลังสองอีกเหมือนกันนะคะ โดย หนึ่งแสนหกหมื่น เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นอะไรคะ เราเปลี่ยนเป็น สี่ร้อย ถูกไหมคะ เพราะศูนย์สี่ตัวก็แบ่งคนละสองตัวนะคะ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ลบ หนึ่งหมื่น นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อย ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อย ยกกำลังสองนะคะ จากนั้นค่ะ ได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วใช่ไหมคะ ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็น สี่ร้อย x กำลังสองลบหนึ่งร้อยนะคะ คูณกับ สี่ร้อย x กำลังสองบวกหนึ่งร้อยค่ะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นครูเห็นค่ะว่า สี่ร้อย นะคะ กับ หนึ่งร้อย สามารถดึงอะไรออกมาได้คะ ก้อนแรก ก้อนแรกตรงนี้เราสามารถดึงอะไรออกมาได้คะ ดึง หนึ่งร้อย ออกมาถูกไหมคะ ดึง หนึ่งร้อย ออกมานะคะ ครูก็จะได้เป็น สี่ x กำลังสองลบหนึ่งค่ะ ก้อนหลังนะคะ ก็ดึงอะไรออกมาได้คะ ดึง หนึ่งร้อย ออกมาได้นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะคะ คูณ สี่ x กำลังสองบวกหนึ่งค่ะ เราเอาตัวเลขคูณกันก่อนนะคะ เราจะมี หนึ่งร้อย นะคะ กับ หนึ่งร้อย คูณกันเป็น หนึ่งหมื่น นะคะ นะคะ คูณกับ สี่ x กำลังสองลบหนึ่ง กับ สี่ x กำลังสองบวกหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้นักเรียนจะเห็นว่า ก้อนที่เป็น สี่ x กำลังสองลบหนึ่งเนี่ย สามารถทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้ เพราะ สี่ x กำลังสองเนี่ย สามารถเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ สอง x ทั้งหมดกำลังสอง ถูกไหมคะ สี่ x ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้เป็น สอง x กำลังสองนะ ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะ ดังนั้นครูขอเปลี่ยนเลยนะคะ ครูจะได้เป็น หนึ่งหมื่น ค่ะ คูณกับ สอง x ลบหนึ่ง สอง x บวกหนึ่งนะคะ และก็คูณด้วย สี่ x กำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองค่ะ